สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน วิธีฝึกพูดภาษาอังกฤษเริ่มจากศูนย์ พูดได้ไม่ไกลเกินเอื้อม บทเรียนนี้เป็นบทเรียนสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เริ่มต้นด้วยการทักทายภาษาอังกฤษค่ะ Hello Hello สวัสดี Hi Hi สวัสดี Hi จะไม่ค่อยเป็นทางการนะคะ เราไว้ใช้พูดกับเพื่อน หลังจากที่เราทักทายเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาถามสารทุกข์สุขดิบ How are you? เมื่อเราพูดเร็วๆ เราจะเชื่อมเสียงระหว่าง how กับ are เข้าด้วยกันนะคะ กลายเป็น how are, how are you? How แปลว่า อย่างไร ยังไงนะคะ are ก็คือเป็น you ก็คือคุณนะคะ รวมกันกลายเป็นคุณเป็นยังไงบ้าง หรือว่าคุณสบายดีไหมนั่นเอง I'm good. I'm ย่อมาจาก I am ผมสบายดี หรือฉันสบายดี I แปลได้ทั้งผมและฉันเลย How about you? How กับ about เชื่อมกันก็กลายเป็น how about, how about you? แล้วคุณล่ะ สบายดีไหม I'm fine, thank you. ฉันสบายดีค่ะ ขอบคุณนะที่ถาม นักเรียนอาจจะตอบแบบอื่นก็ได้อย่างเช่น I'm okay. เชื่อมกันเร็วๆก็กลายเป็น I'm okay. ฉันโอเคดีปกติ แต่ถ้านักเรียนรู้สึกไม่ค่อยโอเคเลย ก็ตอบได้ว่า not so well, not so well ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไปเป็นการถามชื่อ ขึ้นต้นด้วย what ที่แปลว่าอะไร What is your name? What กับ is เชื่อมกันก็กลายเป็น what is, what is your name? ชื่อของคุณคืออะไร วิธีตอบก็คือ My name is แล้วตามด้วยชื่อของเรา Name กับ is เชื่อมกันเป็น name is. My name is Fang. ฉันชื่อฟางค่ะ What's your name? What's ย่อมาจาก what is. What's your name? แล้วคุณชื่ออะไรคะ I'm Mike. ผมชื่อไมค์ครับ แน่นอนว่านักเรียนสามารถเปลี่ยนจากชื่อไมค์เป็นชื่อนักเรียนเองได้เลย Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ Nice to meet you too. Too แปลว่า เช่นกัน ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ถ้าเราจะถามเกี่ยวกับสถานที่ ก็ขึ้นต้นว่า where ที่แปลว่าที่ไหน Where are you from? Where กับ are เชื่อมกันกลายเป็น where are. Where are you from? คุณมาจากที่ไหน ประเทศอะไร วิธีตอบก็คือ I'm from ตามด้วยประเทศนะคะ I'm ย่อมาจาก I am. I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยค่ะ Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ถ้าถามว่า live ก็ต้องตอบว่า live เช่นเดียวกันนะคะ I live in ตามด้วย เมืองหรือจังหวัดที่เราอยู่ Live กับ in เชื่อมเสียงกันเป็น live in. I live in Bangkok. ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพ วิธีถามเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ก็จะขึ้นว่า What do you do? ที่แปลว่า คุณทำอะไร for a living ทำอะไรเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ ก็คือทำงานอะไรนั่นเอง For กับ a จะเชื่อมเสียงกัน What do you do for a living? คุณทำงานอะไรครับ I work as a teacher. Work กับ as เชื่อมเสียงกันเป็น work as และ as กับ a เชื่อมเสียงกันเป็น as a. I work as a teacher. ฉันทำงานเป็นครูค่ะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนจากคำว่า a teacher สีน้ำเงินให้เป็นอาชีพของนักเรียนได้เลย What do you do? What do you do? ถ้าถามสั้นๆแค่นี้ก็แปลว่าคุณทำงานอะไรได้เช่นเดียวกันนะคะ I'm working in a bank. Working กับ in เชื่อมกันเป็น working in และ in กับ a เชื่อมกันเป็น in a. I'm working in a bank. ผมกำลังทำงานในธนาคารครับ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนจาก a bank ที่แปลว่าธนาคาร เป็นสถานที่อื่นๆที่นักเรียนทำงานได้เลย นอกจากนี้นักเรียนสามารถตอบได้ว่า I'm ตามด้วยอาชีพ I'm กับ a เชื่อมกันเป็น I'm a. I'm a student. ฉันเป็นนักเรียน ถ้าเราว่างงานอยู่ก็พูดได้ว่า I'm between jobs. ฉันว่างงาน ต่อไปเป็นการถามเรื่องอายุ ชาวต่างชาติจะไม่ค่อยชอบให้ถามเรื่องอายุสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ แต่ถ้าเราจะถามเราก็สามารถถามได้ว่า How old? อายุเท่าไหร่ How กับ old เชื่อมกันเป็น how old old กับ are เชื่อมกัน How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ครับ วิธีตอบก็คือ I'm ตามด้วยอายุ แล้วก็ตามด้วย years old years กับ old เชื่อมกันเป็น years old. I'm 25 years old. ฉันอายุ 25 ปีค่ะ เวลาจะถามเรื่องงานอดิเรก เราก็ขึ้นต้นได้เลยว่า What do you like to do? คุณชอบทำอะไร For fun เพื่อความสนุก What do you like to do for fun? คุณชอบทำอะไรครับ I enjoy drawing. I กับ enjoy เชื่อมเสียงกัน I enjoy drawing. ฉันสนุกกับการวาดรูป What do you do in your free time? What do you do in your free time? ในเวลาว่างคุณทำอะไร I like swimming. I like swimming. ผมชอบว่ายน้ำครับ วิธีตอบว่าชอบทำอะไร ให้เราขึ้นต้นประโยคว่า I like หรือ I enjoy แล้วตามด้วยสิ่งที่เราชอบทำนะคะ ที่เป็นคำนาม หรือ verb ing หรือกริยาที่เติม ing ตัวอย่างเช่น I like baking. ฉันชอบอบขนม I enjoy dancing. ฉันสนุกกับการเต้น What are you up to? What กับ are เชื่อมกันเป็น what are you กับ up เป็น you up. What are you up to? คุณทำอะไรอยู่ครับ Not much. Not much. ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรครับ I'm working. ผมกำลังทำงานครับ วิธีที่จะบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ให้ขึ้นต้นประโยคว่า I'm ย่อมาจาก I am แล้วตามด้วยคำกริยาที่เติม ing ตัวอย่างเช่น I'm cooking. ฉันกำลังทำอาหาร I'm studying English. ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษ How are you feeling today? Feeling ก็คือความรู้สึก Today ก็คือวันนี้นะคะ How are you feeling today? คุณรู้สึกยังไงวันนี้ I'm happy. I'm happy. ฉันรู้สึกมีความสุข เวลาที่เราจะบอกความรู้สึกของเรา ให้ขึ้นต้นด้วย I'm ย่อมาจาก I am แล้วตามด้วยความรู้สึกที่เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ ตัวอย่างเช่น sad. I'm sad. ฉันเศร้า Confused. I'm confused. ฉันสับสน Bored. I'm bored. ฉันเบื่อ Angry. I'm angry. ฉันโกรธ Sleepy. I'm sleepy. ฉันง่วง Tired. I'm tired. ฉันเหนื่อย Hungry. I'm hungry. ฉันหิว Excited. I'm excited. ฉันตื่นเต้น มาถึงการจบบทสนทนากันแล้ว เราสามารถพูดได้ว่า I have to go. Have to ก็คือต้องนะคะ I have to go. ฉันต้องไปแล้วแหละ Talk to you later. Talk to you later. ไว้คุยกันใหม่นะ See you. Bye. แล้วเจอกันนะ Bye. ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยนะ